อืม
O
อ่ะ
O N E one หนึ่ง
อืม
T W O two สอง
อืม
T H R double E three สาม F O U R two สี่
เหนื่อยมาทูไงเหรอ F O U R
Four สี่
อืม
F I V E
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องอ่านไม่ต้องอ่านคราวนี้ไม่เอานะ F I U
อืม
F I F I F I V E five ห้า
เออ โอเค พรุ่งนี้จะอ่านหกถึงสิบนะ
ครับ
six seven eight nine ten นะ
อุ้ยเอกไอขี้
อ่าปิด
<laughs>